มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง 11
Double.
12 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 10 11 ตาฉันแล้ว 4 10 ตาฉันแล้ว
Double.
10 9 ตาฉันแล้ว ไม่นะ 5 สร้างแลนด์มาร์ค เจ๋งอะ 4ตาฉันแล้ว 5
เย
สร้าง้แลนด์มาร์ค 8ตาฉันแล้ว 11ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด 5ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 5เลือกเมืองได้เลย จาก World Cup 9ตาฉันแล้ว
Double
2ตาฉันแล้ว 7 3เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ตาฉันแล้ว
Double
12ตาฉันแล้ว 7เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่ต้องการเลย
Double
12ตาฉันแล้ว
11
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
สุดยอดครับพี่น้องทางบ้านเก่งทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง เสี่ยงดวง Double 4เสี่ยงดวง 11สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 2ตาฉันแล้ว Double 2สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 12สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 7 แพ้แล้ว Double 12 5ตาฉันแล้ว 4สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด 9ตาฉันแล้ว Double 6เสี่ยงดวง Double 12สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ยอดครับพี่น้องทางบ้านเก่งทุกคนครับ คลิปนี้ดูได้ในช่อง @kk.town77 นะครับ @kk.town77 นะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ